ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ EP ที่ สอง นะครับ กับ Messaging API นะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ทดสอบส่งผ่าน Postman ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลงโค้ดกันบ้างนะครับ ซึ่งภาษาที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น Node.js นะครับผม อันนั้นผมก็เปิดขึ้นมานะครับ อาจจะสร้างโฟลเดอร์เป็น line bot แล้วกันนะครับ ผม add เข้ามานะครับ ก็จะโหลดอะไรผมก็จะเปิด terminal มานะครับ ทีนี้เนี่ย <coughs> เราก็จะมาเช็คเวอร์ชันกันก่อนนะครับ ที่ผมจะใช้เวอร์ชัน สิบแปดจุดสิบสอง แต่เนื่องจากว่าผมใช้ npm นะครับ มันจะเป็น Node version Manage Manage Management นะครับนะ npm list นะครับ อันนี้ผมก็ลง npm ไว้นะครับ ซึ่งผมจะใช้เวอร์ชันนี้นะครับ npm use หรือถ้าเพื่อนๆมีลง Node แล้วก็ก็ใช้ได้ก็ใช้งานได้นะครับ นี้ผมก็จะเป็นเวอร์ชันเวอร์ชัน สิบแปดจุดสิบแปด แล้วนะครับ ทีแล้วก็ npm init เลยนะครับ enter ไป โอเค ตอบ yes เสร็จปุ๊บ เราก็จะทำการลงนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ย framework ที่เราใช้ผมก็จะใช้เอ่อ express นะครับผม อ่าแล้วก็สั่งเลยครับ npm install เอ่อมี express แล้วก็มี at line slash bot ขีด sdk เอ่อมีอีก dotenv อันนี้ไว้สำหรับทำไฟล์ env นะครับ แล้วก็เอาอะไรอีกเอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ save มันก็ทำการ install package ให้นะครับโอเค เอ่อมีอะไรอีกอ่ะเอ่อมีการหนึ่ง npm install nodemon นะครับ save dev นี่ไว้สำหรับทำ hot reload นะครับผม พอได้ปุ๊บนะครับ เราก็มาทำการสร้าง index dot js อันหนึ่งขึ้นมานะครับ โอเค เสร็จปุ๊บไปที่ package นะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนตรงสคริปต์ตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าจะเป็น dev นะครับ อันนี้ก็จะเป็น nodemon index dot js นะครับประมาณนี้เสร็จแล้วปุ๊บอ่าเราก็จะมาเริ่มการเขียนโค้ดกันนะครับ อันแรกผมก็จะทำการประกาศตัวแปร constant express นะครับ ไป require มาจาก express นะครับ โอเค แล้วก็ผมก็จะประกาศตัวแปรชื่อแอป ไปเอ่อ express อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำการ app listen นะครับ port สามพัน นะครับ สามพัน ผมก็จะบอกว่า console log start server on port สามพัน นี่ประมาณนี้ แล้วผมก็จะ app get ลองนะครับเอ่อ request response res json โอเค res send แล้วกัน โอเคนะครับ เราจะมาลองรันกันดู npm run dev npm run dev อ่ะ เราก็ลองไปที่พอร์ต สามพัน เอ่อแป๊บนึงทุบมันชน เดี๋ยวผมมาเป็น แปดศูนย์แปดศูนย์ แล้วกัน แปดศูนย์แปดศูนย์ตึ๊บ อ่ะ มันก็จะขึ้นโอเคแบบนี้นะครับ โอเค แสดงว่าเราอันนี้ได้แล้ว ทีนี้เราจะมาเริ่มเขียนนะครับ webhook ของเรากันนะครับ ผมก็จะไปประกาศตัวแปร constant ชื่อ line นะครับ ก็ไป require เอ่ออันนี้ line at bot designer นะครับ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างไฟล์ env นะครับนะไว้สำหรับเรียกใช้งานไฟล์ env นะครับเอ่อผมก็ทำการสร้างตัวแปรชื่อ secret secret แล้วกัน secret code เท่ากับ แล้วก็ secret token แล้วก็ s token แล้วกัน เท่ากับ ทีนี้ผมก็จะไปเอา secret code มา มาจากไหนนะครับ เราก็จะมาเอามาจากนี่ messaging dot A P I ของเรานะครับผมปึ๊บ secret code ของเราจะอยู่ตรง basic setting นะครับ อยู่ตรงนี้นี่ secret channel copy เลย ผมเอามา paste ตรงนี้อ่าแล้วก็เอาเอ่อ secret access token ไปที่ messaging A P I นะครับ แล้วไปก๊อปตรงนี้มาเลย กลับมามาวางปึ๊บ พอหลังจากที่ได้ปุ๊บ เนื่องจากว่าเราลง dot dn เอ่อ dot env นะครับ เราก็สามารถเรียกไฟล์ env ได้ หรือจะเป็นไฟล์ที่เก็บไว้สำหรับเอ่อไว้สำหรับแบบไม่ให้ออกไปภายนอกครับ เราเราก็ต้องประกาศตัวแปรหนึ่งก็จะเป็น require dot env นะครับ แล้วก็จุดนะครับ dot config นี่เอามาใช้งานนะครับ เสร็จปุ๊บ จากนั้นผมก็จะประกาศตัวแปรชื่อ config นะครับ เป็น object นะครับ อันแรกก็จะชื่อว่า channel channel c c h a n n e l access token นะครับ ใช่ไหมแล้วก็ token แล้วก็ colon แล้วก็ process env อ่า อันนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรวะ ชื่อ token token นะครับ แล้วก็ก็เป็นอีกอันหนึงก็จะเป็น channel secret นะครับ ก็จะเป็น process env secret ใช่ไหม secret code อันนี้ โอเค เราจะได้นี้นะครับผมแล้วก็ลองดู console log ดู config ได้เห็นไหมครับ มันก็จะมีค่านี้ออกมา ทีนี้แล้วก็ปิดไป ทีนี้เราก็จะไปทำการสร้างนะครับ webhook นะครับนะที่ไว้สำหรับรับ response รับ request มาจาก ไลน์นะครับ ผมก็จะทำการสร้าง app post นะครับ รับเป็น post เป็น webhook นะครับอันนี้ก็จะเป็น line middleware นะครับ แล้วก็เอาค่า config เข้ามานะครับ จากนั้นก็จะเป็น request response นะครับ ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ เราก็จะรับค่าเป็นแบบ promise นะครับ promise แล้วก็ dot all อันนี้ เราสามารถใส่ array แบบนี้ได้นะครับ เพื่อแบบเผื่อในกรณีที่แบบรับหลายค่านะครับนะแล้วก็ใส่ request นะครับอ่า dot body เพราะว่ามันจะมาส่ง body กลับมานะครับ แล้วก็เอ่อ dot event ซึ่งตัว line เนี่ยมันจะ post request มาเป็น body ที่ที่ครอบด้วย event นี้มานะครับ เราก็จะ map กับมันนะครับ เพราะว่ามันจะ return ไป array แล้วเราก็จะเขียนฟังก์ชัน handle handle event มันนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับผม พอได้ตรงนี้ปุ๊บ เราก็ dot อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเกิดถ้ามันเรียบร้อยนะครับนะ แล้วก็จะส่ง result นะครับ Result result เป็น res dot json แล้วก็ result กลับไปนะครับ res dot json โอเค ถูกต้อง ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเราก็มาเขียนนะครับเอ่อรับค่านะครับ ฟังก์ชัน handle event อีกรอบหนึ่ง ผมก็ทำการประกาศเอ่อฟังก์ชัน handle event นะครับ โดยที่ event นี้นะครับจะรับค่า parameter นะครับ ชื่อว่า event นะครับ ก็จะถอดค่านี้แล้วก็ส่ง event กลับมานะครับ โอเค ทีนี้ พอได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับ เราก็จะต้องไปโหลด ngrok นะครับ บางคนก็เรียก ngrok ngrok บางคนก็เรียก ngrok นะครับ มันจะเป็นตัวที่สำหรับสร้างจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับ จากเครื่องเราให้ไป Public ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ ngrok อย่างนี้เราก็ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ นี่ดาวน์โหลดมาได้เลย เสร็จปุ๊บถ้าเกิดมันจะเรียกนะครับ มันก็จะเรียกผ่าน ngrok เอช ที ที พี ตามพอร์ตที่เราเปิดนะครับ ในที่นี้ผมเปิดพอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เราก็ลองดูเลยนะครับ ผมก็จะรันเลย ngrok เอช ที ที พี แปดศูนย์แปดศูนย์ เราเห็นไหมครับ ผมก็จะได้ ไอ พี นี้มา แล้วก็ก๊อปเลย พอก๊อปเสร็จปั๊บนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเซิร์ฟเวอร์ก็เอาไปขึ้นได้นะครับ ทีนี้เราจำลองผ่าน local ของเรา เราก็ copy เลย เสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ developer ของเรานะครับ ไปที่ส่วนของ webhook ตรงนี้ ผมก็ใส่ slash webhook นะครับ อันนี้มาจากไหน อันนี้มาจากตัวค่าที่เราสร้างตัวนี้นะครับ นี่เรารับ post webhook นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็กดอัปเดต แล้วกด verify หนึ่งรอบ มันก็จะขึ้นว่า success แล้วพอเราไปดู log นะครับ มันก็จะมีเขียนว่าโอเค มันมีการโพสต์เข้ามาครับ เป็น สองร้อย นะครับ แล้วก็ติ๊ก use webhook ด้วยนะครับผม โอเค พอเสร็จปั๊บนะครับ ก็กลับไปที่เว็บของเรานะครับ ทีนี้ผมจะลอง debug ดูว่ามันมีค่าอะไรกลับมานะครับ ผมก็จะสั่ง console dot log event นะครับ ประมาณนี้ แล้วผมก็ไปที่แชทของเรานะครับ ไปที่แชทของเรานะ ผมก็ลองพิมพ์ดู ดีๆ อ่าเห็นไหมครับ เราก็ได้รับ message นี้ มันก็จะบอกว่าเออ handle event นี้มันจะรับ event เป็น type message แล้วก็ dot message ก็จะมีเป็นรูปแบบของ type เป็น text มา พิมพ์คำว่า dd กลับมา แล้วก็นี้เป็น quote token นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันตอบกลับไปทำยังไงอ่ะ ก็อันดับแรกนะครับ เราต้องไปทำการประกาศนะครับเอ่อ ตัวแปร มาอันนึงนะครับ ผมในที่นี้ผมจะประกาศ const นะครับ client เท่ากับ new line dot client นะครับ แล้วผมก็รับค่า config เข้ามา ประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้าไปดูที่ document นะครับ ของเอ่อ line bot designer มันจะน่าจะใช้ตัวใหม่ครับ เพราะว่าเท่าที่ผม ลองดูแล้วมันไม่มีคำสั่งนี้ น่าจะเป็น TypeScript นะครับ ผมก็เลยอ่ะใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เราจะ handle อะไรล่ะ ผมก็จะเช็คว่าอ่ะมันมี รูปแบบ type มาไหมนะครับ type เป็น message ไหม ผมก็จะเช็คก่อนเลยว่า if event type เท่ากับ ไม่เท่ากับ message นะครับ หรือนะครับ หรือ event message message อันนี้ message type ไม่ ไม่เท่าไม่เท่ากับ text นะครับ ผมก็จะให้ มัน return นะครับ return promise นะครับ promise dot resolve นะครับ กลับไปนะครับ อันนี้นะครับ ไม่ต้องให้มัน error นะครับ ก็ส่ง resolve กลับไปเลยว่าอ่ะไม่ต้องผ่านนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น message นะครับ ก็คือเป็นมีพิมพ์ข้อความเข้ามา มี text เข้ามา ผมก็จะสั่งให้มันเอ่อ return กลับไปนะครับ อ่า เป็นการ reply message กลับไปนะครับ ในที่นี้นะครับ ตัว ตัว จากที่เราเห็น ในฟังก์ชัน handle event เนี่ย ท่านจะเห็นว่ามันมีเห็นไหมครับ reply token กลับมา อันเนี้ยมันเป็นการ get token ของการ reply นะครับ ซึ่งถ้าตอบกลับไปจะไม่เสีย ค่าใดๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราส่งเป็น push อ่ะ มันจะเสีย ค่า push message หาหา user นะครับ แต่เนี้ยถ้าเป็นการ reply มันสามารถตอบกลับได้เลยนะครับ ภายใน สามสิบ วินาทีนะครับ มันก็จะหมดอายุ นะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะใช้อันนี้อีก ทีนี้เราก็มาลอง return กันดูนะครับ เราใช้ client reply message เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราใช้เอ่อ line bot sdk ของมันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา dot ปุ๊บ มันจะ auto ขึ้นมาให้นะครับ ทีนี้ปุ๊บ เราก็ใส่วงเล็บ มันก็แนะนำว่าอ่าถ้าท่านต้องการ reply ให้ท่านทำการใส่ reply string กลับไปครับ ในที่นี้ ถ้าเราดูจากนี้นะครับ มันก็จะเป็น event dot อะไรครับ reply token token สมมติอันที่สองเป็น message นะครับ message นี้เราก็จะใส่เป็น array นะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็จะใส่เป็นที่เราเคยเรียนมาเมื่อ EP ที่แล้ว type text text เป็นเอ่อเป็นอย่างนี้ได้ก็เป็นเอ่อเอ่อเป็นอย่างนี้ดีกว่าเอ่อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น เปิดแล้วปิดก็ reply ปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ event message text กลับไป ก็คืออันนี้นะครับนี่อันนี้ event message text กลับไปอ่ะเราไปลองดูกันนะครับสวัสดีจ้าเห็นไหมครับ มันก็จะ reply สวัสดีจ้ากลับไป แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการเรามีค่าหนึ่งแล้วก็ใส่ลูกน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ท้าย text text โอเค แบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะส่งไปสองข้อความ เอามาลองพิมพ์กันดูเห็นไหมครับก็จะ reply แล้วก็โอเคด้วยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เราจะเล่นมาเพิ่มเติมเข้าไปก็อันนี้จะเป็นตัว quote token นะครับ มันก็สามารถเล่นได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับผมตึ๊ดตึ๊ดเราพิมพ์ไปเดี๋ยวเราลอง handle event กัน console dot log event แล้วก็ลองพิมพ์ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมี quote token ให้ด้วยได้ เราก็สามารถที่จะอ่ะเพิ่ม quote เข้าไปอีกตาม เอ พี ไอ ของมันนะครับ เข้าแล้วก็พิมพ์คำว่าตรงนี้แนบเข้าไปเลยว่ารับข้อมูลเรียบร้อย แล้วก็ใส่ quote token เข้าไปปุ๊บนี่นะครับ แล้วก็ใส่ event dot อะไรครับ message dot quote token เข้าไป แล้วลองพิมพ์ดูนะครับ สวัสดีจ้า เห็นไหมครับ นี่มันก็จะบอกว่า โอเค รับข้อมูลเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ push ยังไงล่ะ เราอยากอยากจะ push เราก็สามารถที่จะ push ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้วิธีการ push เราก็เขียนมาสักอันหนึ่งอาจจะเป็น app dot อันนี้ก็จะเป็น client dot push message อันนี้ก็ to ใครอ่ะ to ก็คือ to เรานะครับนี่ผมมาก๊อปมาเลย จากครั้งที่แล้วนะครับ to ใคร เสร็จปุ๊บอ่ะเราก็ใส่เหมือนเดิม แล้วก็ส่งอันนี้เข้าไปนะครับทดสอบ push message โอเค พอผม enter ปั๊บ save ปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีอันนี้ส่งมาให้ผมนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้ผมลองอีกรอบหนึ่งผมลองเซฟอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ มันก็จะมีการ push กลับมานะครับ อันนี้ถ้าถ้าเป็นการส่ง push message แบบนี้เห็นไหมครับ มันจะเเสียค่าเเสียค่าส่งนะครับ แต่มันจะมีให้ฟรีอยู่ประมาณพันข้อความนะครับ ต่อเดือนสำหรับ Account ฟรี อันนี้เราก็สามารถที่จะมา test ได้นะครับ โอเคสำหรับการเขียนโค้ดนะสำหรับการทดสอบนะครับ push message แล้วก็การ reply message กลับไปก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ